เคยไหม โยมรู้สึกว่าชีวิตมันซ้ำๆเดิมๆ เหมือนวงล้อที่หมุนไปไม่รู้จบ อาตมาเคยเห็นชาวนาคนหนึ่งทำนามาทั้งชีวิต ปลูกข้าว เก็บเกี่ยว วนเวียนอยู่แค่นี้ แกบอกว่า หลวงพ่อ ชีวิตผมมันก็แค่นี้แหละ อาตมาเลยถามกลับไปว่า แล้วโยมอยากให้มันเป็นแค่นี้จริงๆ หรือ การเวียนว่ายตายเกิดก็เหมือนกันโยม ถ้าเรายังยึดติดกับความสุข ความทุกข์ ความอยาก เราก็ต้องกลับมาเกิดใหม่อยู่เรื่อยไป พระพุทธเจ้าท่านสอนว่า ตัณหาคือเหตุแห่งทุกข์ ตัณหาคือความอยากที่ไม่สิ้นสุด อยากได้ อยากมี อยากเป็น แล้วพอไม่ได้ดั่งใจก็เป็นทุกข์ แต่ถ้าเราเริ่มเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง ไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ มองทุกอย่างตามความเป็นจริง เข้าใจว่าทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยงแท้ เราจะค่อยๆ หลุดพ้นจากวงจรนี้ได้ เหมือนกับคำสอนที่ว่า อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ทุกสิ่งไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง ลองพิจารณาดูนะโยม ว่าเรากำลังยึดติดกับอะไรอยู่ แล้วค่อยๆ ปล่อยวางมันลงทีละนิด เริ่มจากวันนี้เลยก็ได้ ลองสละเวลาสัก 5 นาที นั่งสมาธิ ทำจิตใจให้สงบ แล้วถามตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ขอให้โยมเจริญในธรรม